เสร็จแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ คลิปนี้มาดูวิธีการลับมีดนะครับ ไม่ให้มัน มีหน้าท้องนะครับ อินต้าระวังอย่างนี้นะครับ มันจะมีหน้าท้องนะครับ เราต้อง ถูอย่างนี้นะครับ พยายามอย่าอย่าถูอย่างนี้นะครับมัน มันจะมีหน้าท้องนะครับมีดจะมีเป็นพุงนะครับ ตอนนี้เริ่ม มีพุงนิดนึงแล้วนะครับ ต้องแต่ง นะครับ พยายามจะให้โดนเดือยมันนะครับ เล่มไหนที่หักพี่เล่มนี้
อืม
ถ้าไม่ชัดยังไงก็ขออภัยนะครับ มัน มืดนะครับ
นี่ป่ะเริ่มละ อุ้ย ถ่ายด้วย ฮะ ถ่ายด้วย ได้อะ ถ่ายด้วยถ่ายด้วย กดเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
กดไลค์กด subscribe
อะไร ไม่รู้เนี่ย
ความจำมันเป็น
นั่น
นี่ครับหน้าหน้าท้องเริ่มหายแล้วนะครับ เวลารับก็ พยายามรับอย่างนี้นะครับอย่ารับอย่างนี้นะครับ
นี่เวลามันโตไป
มันจะเป็นนะครับ
ไก่ป่ามัน ตีไก่มันตายมันร้องไห้แล้วก็ <laughs> นี่ โดนไก่ป่าเนี่ย ตายทั้งนั้นเลย
อืม
<laughs> ขี่ได้
ไก่ป่าแทงไก่ต่อตาย
โอ้
ไก่ป่าก็ไม่ได้
ได้ก็ไม่ได้
เออ
<laughs>
เดินออกมาหมดแรงเลย
เสีย มันกดเนี่ย ไม่รอดเนี่ยตาย
อืม ดักคุณไม่เป็น โอ้ จูบไก่จูบแล้วจูบอีก
ร้องไห้คนเดียวไม่มีคนช่วย ใน ในคุณป่าไม่มีใครแล้ว
นี่นะครับเลยอ่า หน้าท้องหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว เจ็บไหมพี่ ได้ไหม
ครับ เม็ดแล้วนี่ขนาดถอยหักตัดได้เลย
โอ้ยเดือยหักยังตัดได้นะครับโอ้โหของพี่แกสุดยอดจริง นี่ครับวางหินอย่างนี้นะครับ
อืม
อย่าวางอย่างนี้นะครับถ้าวางอย่างนี้มัน มันจะมีหน้าท้องนะครับมันจะเป็นพุงนะครับนี่ สงสัยจะรักไก่ต่อตัวนี้มาก
อืม
โดนไก่ป่าแทงตายเลย มันบ้ามาเลยนี่
<laughs>
เออพาไก่ไปฝังเรียบร้อยเลย
มันสักถาม
โดนแทงเลย น่าจะแทงโดนหัว
ไก่ปลานี่นะว่าเก่งเก่ง
อืม นี่ครับพยายามอย่าให้มันไปโดนตรงนู้นนะ
อืมคนนี้ชื่ออะไร
ช้าๆนะครับ
คนโทรศัพท์
คิวสั่ง
นี่คือสร้าง
คิวสั่งกับแก้วลุงจอง
อืม
ไม่รู้จัก
นี่ เอฟ ซี ก็เอามาหลายวันนะครับไม่ไม่ได้ ถ่ายให้ดูนะครับ
อืม อืมครับ
โอ้หินกินดีมากนะครับ ลองเอามา เล่มดูนะครับ ตรงไหนเข้า โอ้ เรียบร้อยนะครับ คมทุกสัดส่วนแล้วนะครับ
อืมอืมอืม
หินนี้ฝั่งนี้คมกว่าฝั่งนี้เนาะ อ๋อมันเหมือน เนื้อมัน บางทีมันละเอียดไม่เท่ากัน
ครับ
เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไม่มีหน้าท้องแล้วนะครับ ไม่เป็นพุงแล้วนะครับ
เสร็จเรียบร้อยเลยครับ ตัดทั้งคืนเลยนี่ครับ
ครับผม <laughs> ตัดทั้งคืนเลยครับ
ตั้งกุนระอาว
<laughs> อะไรนะ
ตั้งกุนระอาวขอบคุณครับ
อ๋อตังกุระเอา ตรงนี้ต้องให้คมด้วยนะครับเวลาเราจะหยุด มันหยุดยากนะครับถ้ามีดไม่คมนะครับ ครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ แน่นอนครับ อันนี้ยี่ห้ออะไรพี่มิน พี่มินนี่อ๋อเบตงครับนี่มีดเบตงนะครับ
วัดขาก็ก้อยอยู่ก็เก็ตตีก่อน
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม ท่านใดเป็นชาวมอญนะครับ ฟังได้นะครับ เอาครับพี่
ขอบคุณครับตั้งคุณดาว
อ๋อนี่ครับพี่เขาจะพูดภาษามอญให้ให้ฟังนะครับเอาลองลองพูดหน่อยนะครับ
ตั้งคุณดาว วัดขาก็ก้อย
อ่า อ๋อตั้งคุณเอา
ขอบคุณครับที่รับมีดกรีดยางให้
อ่าเอ้ยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาด้วยอ่า เมนนี่นะครับ อ่า เมนนี่สวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยภาษามอญด้วยครับ
เอามึงเอ้ดาว
อ๋อสวัสดีครับผม